กินข้าวครับทุกคน นะ นี่ เจียวบองเจียวบอง อร่อยเลยอร่อย นี่ครับในข้าวก็จะมีไข่ต้ม เนี่ย ไข่ต้ม เจียวบองคลุกลงไป อร่อยนะ นี่ ตำลึงครับตำลึง อร่อย ไข่ต้ม ลองดูไข่ต้ม นี่ เป็นไง น่ากินไหม นี่ เจียวบอง เหยาะหน่อย ตามด้วยตำลึง ตำลึงนะ ยอดอ่อนๆ อยู่นี่สายไหมยาวบึ้เลย มากินข้าวด้วยกันครับทุกคน มา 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 แตงหน่อยแตงหน่อย มา พริกหน่อยพริกหน่อย นี่ อร่อยมาก อร่อยจริง ตำลึง ตำลึงเนี่ยครับ ข้างรั้วนะครับ อยู่ข้างบ้าน ไปเก็บมา ปลอดสารพิษแน่นอน อยู่ข้างบ้านเนี่ย เดินไปเก็บมา ไม่เย็น กรอบ ข้าวเหนียวมีครับข้าวเหนียว อย่างนี้อย่างนี้ อร่อย อร่อยมาก ขอบคุณแม่บ้านที่ทำให้กินอ่ะ ถ้าไม่มีแม่บ้านก็ไม่มีกินนะ เนี่ย ถ้าเราอันนี้แกงอะไรไม่รู้ ถ้าเราอยู่คนเดียวนะ จริงบอกตรง ทอดไข่ยังไหม้อ่ะ ถ้าไม่มีแม่บ้านทำไง ขาดแม่บ้านคนนึงเรียบร้อยเลย อร่อย ปลาดุก เนี่ยดุกทอด จิ้มกับ อะไรนะเจียวบอง อร่อย เจียวบองเจ้านี้อร่อยมาก ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้นะ อร่อยมาก สามารถไปทำส้มได้นะ อร่อยอร่อยครับ อร่อย กินแล้วข้าวเหนียวข้าวเจ้านะวันนี้ จริง อร่อยอ่ะ วันนี้กินข้าวเหนียวหมูย่าง อร่อยอ่ะ ข้าวเหนียวเหลือ จิ้มแจ่วบองเลย นี่ไข่ต้ม แจ่วบองไปหน่อย ผมคิดว่ามันอร่อยนะครับ ไข่ต้มกับแจ่วบองแล้วก็ ผัก เนี่ยครับตำลึง หรือจะเป็นผักอะไรก็ได้ ผมว่ามันน่าอร่อยมาก มันกินคู่ด้วยกันได้ แล้วแต่คนจะกินเนาะ เนี่ย ก็ผมกินแบบให้ดูอ่ะ แล้วตำลึงอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอายอดมะระมาให้ดู กินยอดมะระ อยากกิน ผมยังไม่เคยกินนะ อร่อย เนี่ยตักนะ เยอะ เอาไป ไข่หน่อย ไข่หน่อย ไข่ นี่ ใส่อย่างเงี้ย แล้วก็ผัก ตามด้วยผัก เนี่ย ตำลึง ตำลึงบ้านเราปลอดสารพิษ เนี่ย จริง ผมเก็บมาจากข้างบ้านนะครับ ปลอดสารพิษแน่นอน โห ถ้าเขาฉีดยากันผมไม่กินหรอก ใครไปกินนะ กินแล้วตาย ใครไปกินนะ ไม่มีใครกล้ากินหรอกมั้ง เอานะ เนี่ย จะมาแล้วมา ของขาด นะ นี้เจอใหม่ครับ สวัสดีครับ